สวัสดีครับ วันนี้เรามาผัดสตอกุ้ง แชบ๊วย นี่ดูการ ผัดของแม่ครัวเรา ทำไมมันออกมาดำๆ
มันที่กล้อง
เนี่ย ก็ดูน่ากินนะกุ้งตัวใหญ่ๆเนี่ยดูกุ้งสิเป็นกุ้งแชบ๊วย กุ้งใหญ่มากอันนี้โรยกะทิซะหน่อย ตอนนี้สตอไม่แพงนะฮะสตอ ถุงนี้50 บาทเนาะ
100
อ๋อ100เหรอ
ขีดละ35
ขีดละ35 บาท3 ขีด 100กุ้งก็โลละ480เราซื้อมาครึ่งกิโล เอามาย่างกิน แล้วก็ผัดสตอ น่ากินไหมครับ เป็นสตอข้าว ซึ่งดูแล้วก็โอเคนะ ถ้าไปซื้ออย่างนี้ได้จานใหญ่ๆอย่างเนี้ย โอ้หลายตังค์นะเนี่ยกุ้งตัวใหญ่มากถ้าไปกินร้านอาหารนี่ก็ จานนี้ไม่ต่ำกว่า300-400มา
กินข้าว
ก็เดี๋ยวเรามาทานข้าวเที่ยงกันนะครับ วันนี้ก็ สบายๆ เช้ามาก็ทาน ข้าวต้ม ปลาจระเม็ด ตกเที่ยงมาเราก็ทาน ข้าวสวยสตอ ผัดสตอกุ้ง นะ เพราะว่าวันนี้วันหยุดนะหยุด3 วันเลย บ้านเรานี่หยุดบ่อยก็เลยต้องหากับข้าวมากินทำกิน ฝนมันตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ไม่ค่อยอยากออกไปไหน เราก็มานั่งทำกินกัน ไม่ต้องลำบากนะแล้วก็เอาข้าว มาสักถ้วยนิดหน่อย แล้วเราก็กินกุ้งดูว่ากุ้งตัวเบ้อเร่อเลย โอ้โหสตอ เราก็ใส่ ราดข้าว นะ ก็โอเคนะครับ เรามา กินของที่เราทำเอง อร่อยเอง ทำเองอร่อยเองไม่อร่อยก็ว่าอร่อยก็แล้วกัน นะเราก็ไม่ใช่กุ๊กเราทำกินแบบถูกปากเรา ให้รสชาติถูกปากเราก็โอเคถ้าเพื่อนๆต้องการทำก็ลองดูนะฮะเราไม่ต้องออกไปไหน เวลาพักผ่อนเราเวลานี้วันหยุด หยุดกันติด กัน3 วันเราก็ไม่รู้จะไปไหน ฝนก็ตก ก็ทำกินดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆ